ปี 2026 กองทัพอากาศไทยได้เปิดเผยขีดความสามารถทางอากาศรูปแบบใหม่ ด้วยการนำเข้าระบบปฏิบัติการโจมตีจากระยะไกลรุ่นล่าสุดอย่าง Zala Lancet ที่หลายคนอาจคุ้นเคยในฐานะอาวุธโดรนโจมตีจากประเทศรัสเซีย แต่ในปีนี้ Zala Lancet ได้ถูกปรับเปลี่ยนพัฒนาให้ทำหน้าที่สนับสนุนภารกิจทางอากาศร่วมกับฝูงบินของไทยอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีบทบาทคล้ายกับเครื่องบินรบจู่โจมขนาดเล็กในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำสูงและต้นทุนต่ำ หลายคนอาจสงสัยว่า Zala Lancet ซึ่งเดิมเป็นอากาศยานไร้คนขับโจมตีเป้าหมาย จะสามารถเข้ามาอยู่ในหมวดหมู่ เครื่องบินรบ ได้อย่างไร คำตอบคือเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับคำจำกัดความแบบเดิมอีกต่อไป Zala Lancet รุ่นใหม่ที่กองทัพอากาศไทยนำมาใช้งานนั้น เป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับการปรับปรุงจากรุ่นที่ใช้ในสมรภูมิยูเครน โดยมีขีดความสามารถในการบินไกลขึ้น ความเร็วสูงสุดมากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบตรวจจับอัตโนมัติและระบบนำวิถี GPS INS แบบผสมผสานซึ่งสามารถเลือกเป้าหมายจากข้อมูลกลางของกองบัญชาการได้โดยตรง ลักษณะภายนอกของ Zala Lancet คล้ายกับโดรนทรงตัว V หรือ Flying Wing โดยมีน้ำหนักประมาณ 12 กิโลกรัม สามารถพกพาระเบิดน้ำหนักกว่า 3 กิโลกรัม และบรรจุหัวรบแบบ shaped charge หรือ thermobaric ได้ตามความต้องการของภารกิจ หนึ่งในข้อได้เปรียบที่สำคัญของ Zala Lancet คือความสามารถในการโจมตีแบบ Loitering Munition หรือที่เรียกง่ายๆว่า โดรนฆ่าตัวตาย โดย Zala Lancet สามารถบินวนบนเป้าหมายที่ต้องการได้นานหลายสิบนาที ก่อนจะพุ่งเข้าทำลายเป้าหมายอย่างแม่นยำ นี่เป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ ที่ต้องการความรวดเร็วแม่นยำและลดความเสี่ยงของนักบิน ในบริบทของไทย Zala Lancet ถูกนำมาใช้ร่วมกับระบบควบคุมภาคพื้นอัตโนมัติ ที่สามารถวิเคราะห์และเลือกเป้าหมายผ่านระบบ AI ได้ทันทีทำให้การตอบสนองต่อภัยคุกคามต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนหรือแนวป้องกันสำคัญเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว กองทัพอากาศไทยยังได้ติดตั้งระบบสื่อสารเชิงยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ที่สามารถส่งข้อมูลจาก Zala Lancet กลับมายังศูนย์บัญชาการโดยตรงและในบางรุ่นยังสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินรบหลักของไทย เช่นไกรเพนหรือ F-16 เพื่อทำภารกิจร่วมกันแบบ Net Centric Warfare ได้อีกด้วย การประยุกต์ใช้ Zala Lancet ในบริบทของไทยไม่ได้จำกัดเฉพาะในสนามรบเท่านั้น แต่ยังถูกพัฒนาให้สามารถนำมาใช้ในภารกิจลาดตระเวน สำรวจพื้นที่ภัยพิบัติติดตามสถานการณ์ชายแดน และแม้กระทั่งภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่เสี่ยง ระบบของ Zala Lancet ยังสามารถติดตั้งกล้องคุณภาพสูงแบบ EO IR ที่ให้ภาพความร้อนและภาพกลางวันคมชัดระดับ HD ทำให้การตรวจจับศัตรูในเวลากลางคืน หรือในพื้นที่ทัศนวิสัยต่ำทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นความคล่องตัวในการผลิตและต้นทุนที่ต่ำ ยังทำให้ Zala Lancet เป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทย ซึ่งต้องการเทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริงและคุ้มค่าทางยุทธศาสตร์ ในปี 2026 นี้กองทัพไทยได้ทำสัญญาจัดซื้อ Zala Lancet เพิ่มอีกกว่า 120 ลำ โดยส่วนใหญ่จะใช้ในภารกิจของกองบินลาดตระเวนพิเศษ หน่วยรบเฉพาะกิจและกองกำลังป้องกันชายแดน ประเทศไทยยังมีแผนสร้างโรงงานประกอบภายในประเทศร่วมกับบริษัท ZALA Aero เพื่อลดต้นทุนและพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีโดรน โดยคาดว่าจะสามารถเริ่มเดินสายการผลิตภายในปี 2027 Zala Lancet จึงถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านด้านยุทธวิธีทางอากาศของกองทัพไทย จากรูปแบบดั้งเดิมที่เน้นเครื่องบินรบขนาดใหญ่ มาสู่การผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะ โดรนและ AI เพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ อนาคตของ Zala Lancet ในไทยนั้นยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยมีแนวคิดการพัฒนาให้สามารถโจมตีเป้าหมายทางทะเล เช่นเรือเร็วติดอาวุธ หรือภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำตื้นในอ่าวไทย นอกจากนี้ยังมีแนวคิดติดตั้งอุปกรณ์ jammer เพื่อตัดสัญญาณสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย